ทำให้คนไทยทั้งประเทศยิ้มได้ อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆทุกคนบ้างครับ
ค่ะก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเชียร์พวกเราวันนี้ มากๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนๆเดี๋ยวพวกเราก็ไม่มีพลังที่จะเล่นขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องบุ๋มบิ๋มเช่นเดียวกันนะครับอ้าววันนี้ใครอยากได้ลูกบอลมิกาซ่าตรงนี้ชูมือขึ้นมา เลือกเอาเลยด้านไหนดี จะเสิร์ฟก็ได้ จะตบก็ได้ เอาให้ถูกใจ นับไปพร้อมๆกัน 3 2 1 Let's go! ว้าว น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณคุณเป็นด้วย ลูกบอลอีกหนึ่งลูกนะครับ คุณแดงครับน่ารักที่สุดเลยนะฮะ ขอบคุณบุ๋มบิ๋มด้วย ลูกบอลอีกหนึ่งลูกนะครับ คุณแนนครับเชิญหน่อยครับทัดดาวนึกแจ้งเสียงตบมือหน่อยแล้ว วันนี้แน่นอนครับ เราสร้างความสุขให้กับคนไทย Amazing Thailand Amazing ทีมไทย อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศครับ
ก็ขอบคุณคนไทยทุกๆคนมากนะคะที่ช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเรา พวกเราก็เล่นอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
และวันนี้ คนไทยทุกคนทำได้แล้วไปกันต่อ ลูกบอลพร้อมลายเซ็นของแนนทัดดาวนึกแจ้งจะเป็นของใคร ชูมือขึ้นมา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูวอลเลย์บอล ตอนนี้ครับใครอยากได้ชูมือขึ้นมา Three, two, one, let's go! ขอบคุณคนไทยทุกคนครับ ขอบคุณกองเชียร์ ขอขอบคุณนักกีฬาและสตาฟโค้ชทุกคนเสียงตบมือให้กับทีมชาติไทย และการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา